มีใครเข้ามาหรือยังคะ มีคนเข้ามาแล้วหรือยังคะ มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวขออนุญาตรอแป๊บนึงนะคะ โอเค วันนี้ Sweet Popcorn นะคะ มาสายมาช้ากว่าปกติไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ แอดมินติดภารกิจนิดหน่อย แต่ว่าเรามาแล้วเนาะ มาช้าแต่มาเนาะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนสามทุ่มนี้ จำไม่ได้แล้วว่านี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว น่า น่าจะ เอ่อ ครั้งที่สองสำหรับการไลฟ์ แต่ว่าเป็นครั้งที่สามสำหรับการรีวิวหนังนะคะ ของ Sweet Popcorn ก็เป็นเวอร์ชั่น เอ่อ วิดีโอไลฟ์กันไปเนาะ ในระหว่างนี้นะคะ ใครมีอะไรอยากชวนคุยทักทายกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเราดูคุยกัน วันนี้หนังเรื่องที่เราอยากจะมารีวิวก็คือ Carrie Pilby ไม่รู้ว่ามีใครเคยดูหรือยัง ตอนนี้มัน stream อยู่บน Netflix ด้วย เราก็เพิ่งได้ดูเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง โอเค มาโอ้สามสิบคนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sweet Popcorn ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มพูดถึงหนังกันเลยเนาะ คือ Carrie Pilby เนี่ยเป็น comedy ดราม่านะคะ แต่ว่า part ดราม่านี่ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เศร้าไม่ได้อะไรหรอก เราคิดว่ามัน มันเป็น coming of age นะ มันก็จะเน้นหนักไปในทางการเติบโตของมนุษย์คนหนึ่งมากกว่า แล้วก็เป็น comedy ด้วย อ่า โดยตัวหนังเนี่ยชื่อ Carrie Pilby เนี่ยเป็นชื่อนางเอก ก็หนังก็โฟกัสที่นางเอก ภาพยนตร์สร้างมาจากนิยายเล่มหนึ่งนะคะ นิยายของคุณ Caren Lissner เนาะ อ่า วางแผงขายขายครั้งแรกเนี่ยตอนปี สองพันสาม เลย แล้วก็ถูกเอามา reprint นะคะ ในอีกทีตอนปี สองพันสิบ ตัวหนังเนี่ยออกฉายตอนปี สองพันสิบหก คนที่กำกับเนี่ยคือคุณซูซานจอห์นสันนะคะ ที่ต้องบอกเพราะว่าจริงๆแล้วคนนี้คุณซูซานคนนี้เป็นผู้กำกับ To All the Boys I Have Loved Before ที่โด่งดังที่พวกเราชอบเป็นกันเป็นอย่างมาก อ่า แต่ว่าคุณซูซานเนี่ยไม่ได้กำกับภาคสองนะ To All the Boys ตอนนี้มีมาสองภาคแล้วเนาะ ภาคสองเขาย้ายตัวเองไปเป็น Executive Producer แทนนะคะ โดย Carrie Pilby เนี่ยเป็นหนังเรื่องแรกเลยที่คุณซูซานกำกับ อ่า เรามีความเชื่อว่าเครดิตการที่ทำออกมาได้ดีจากหนังเรื่องนี้มีผลแน่ๆที่ทำให้เขาได้กำกับ To All the Boys เพราะว่ามันเป็นหนังรักวัยรุ่นที่มีกลิ่นบางอย่างคล้ายๆกัน โอเค ตอนแรกเลยเนี่ย น้องเฮลี่สไตเฟลเนี่ยถูกวางตัวให้มารับบทนี้นะคะ บทแคลรี่พิวบี้เนี่ย แต่ว่าก็น้องน้องงานยุ่งเนาะ ตอนนั้นน้องก็ค่อนข้างดังขึ้นมาเยอะแล้วแหละ ก็ตารางงานไม่ลงตัวนะคะ ก็เลย มาเล่นไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนมาเป็นนักแสดงคนนี้นางเอกเนี่ยคือน้องเบลพาวลี่นะคะเป็นนักแสดงอังกฤษคนหนึ่งก็เล่นเรื่อง The Diary of a Teenage Girl เนาะไม่แน่ใจว่ามีใครเคยดูเรื่องนี้หรือเปล่าค่อนข้างดังค่ะก็เป็นนักแสดงที่มีฝีมือคนหนึ่งเลยนะคะเพราะว่า The Diary of the Teenage Girl เนี่ยทำให้เธอเข้าชิงแล้วก็ได้รางวัลเยอะแยะมากมาย อ่าสวยสวยน้อยกว่าน้องเฮลี่นิดหน่อยอ่าแต่แต่ก็เข้านะเรากลับคิดว่าแววตาลักษณะบางประการของเขาเนี่ยเข้ากับการเป็น Carrie Pilby เนี่ยมากกว่าน้องเฮลี่น้องเฮลี่ดูแบบน่ารักไปนิดนึง โอเคเรามาว่ากันที่เรื่องราวของหนังนะคะโดยเรื่องราวของหนัง Carrie Pilby เนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กอัจฉริยะคนหนึ่งเนาะชื่อชื่อแคลรี่นี่แหละเขาเรียนจบฮาร์วาร์ดมาตั้งแต่อายุสิบเก้านะคะเรียนเก่งมาก ไอ คิว สูงมากแต่ว่ามีปัญหาเรื่อง ทักษะในการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เป็นอย่างยิ่งก็คือ คือมองว่าคนอื่นโง่กว่าบ้างมองว่าโอ้มนุษย์นั้นเป็นพวกที่หมกมุ่นแต่เรื่องเพศคือคือตัดสินคนอื่นไปหมดน่ะก็เลย สอบตกเรื่องความสัมพันธ์จริงๆไม่ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยก็ขังตัวเองอยู่ในห้องเรียนจบมาแล้วก็อ่านหนังสืออย่างเดียวเพื่อนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี โดยพื้นฐานแล้วตัวเธอเองอ่ะเธอก็มีปัญหาบางประการที่ที่ยังไม่ได้คลี่คลายแหละคือ ก็มีปัญหาคุณพ่อนะคะเรื่องเรื่องว่าแบบเอ๊ะจะรักไม่รักพ่อไม่มาหาพ่อยังอยู่ที่อังกฤษพ่อทำไมส่งเธอมาเรียนเข้ามหาลัยตั้งแต่เด็กทำไมถึงทิ้งอะไรเงี้ย แล้วก็เอ่อยังมีความเจ็บช้ำไม่ใช่เจ็บช้ำมีความเศร้าโศกเนาะจากการเสียชีวิตของคุณแม่นะคะแม่เสียไปตั้งแต่เด็กแล้วก็สนิทกับคุณแม่มากข้างในก็มีปัญหาอยู่ ทีเนี้ยเอ่อวันนึงเธอก็ได้รับโจทย์จากจิตแพทย์ที่เธอไปทำจิตบำบัดด้วยโดยจิตแพทย์เนี่ยเป็นเพื่อนของคุณพ่อนี่แหละ จิตแพทย์บอกว่าเออไม่ไหวละต้องเราต้องมาพยายามทำอะไรใหม่ๆกันละก็มีโจทย์มาให้ว่าเนี่ยมี list อยู่ ห้าหก ข้อเนี้ยให้ไปทำ list เนี้ยให้สำเร็จก่อนปีใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า list ที่ว่าที่ที่แครีต้องทำเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะจริงๆเราเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆอ่ะไม่ไม่ใช่ list ที่ยากอะไรเลยอ่ะแต่ตัวเอกแบบแหลกปฏิการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์ก็เลยต้องออกมาเป็นแบบนี้ข้อหนึ่งที่คุณจิตแพทย์ให้แครีไปทำคือไปออกเดทซะอ่าข้อที่สองคือหาเพื่อนนะคะ make friend ช่วยมีเพื่อนหน่อยเถอะทำยังไงก็ได้ข้อสามคือให้ใช้เวลาในช่วงคืนก่อนปีใหม่คืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยกับใครสักคนหนึ่งห้ามอยู่คนเดียวโดยที่ background ของหนังเรื่องนี้ก็จะเป็นช่วงก่อนคริสต์มาสนะคะยาวไปจนถึงช่วงปีใหม่ไปเลยข้อที่สี่ก็คือให้หาสัตว์เลี้ยงจงเลี้ยงอะไรสักอย่างหนึ่งรู้จักแบบมี ความผูกพันอะไรบางอย่าง หรือต้องต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างบ้างอ่ะข้อห้าก็คือจงทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำตั้งแต่สมัยเด็กๆข้อนี้เราว่าน่าสนใจเนาะเราพวกเราทุกคนก็อาจจะลองหยิบมันมาทำดูก็ได้นะคะคุณหมอจิตแพทย์ในเรื่องบอกว่าให้ลองนึกดูว่าตอนที่เราอายุหกขวบเนี่ยเราเคยทำอะไรสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องทำให้เรามีความสุขนะแล้วก็คือตอนนี้เราไม่ทำอีกต่อไปแล้วอ่ะเออเราลองกลับไปทำสิ่งนั้นดูแล้วก็ข้อที่หกก็คือให้อ่านหนังสือเล่มโปรด เนาะจริงๆแคลรี่อ่านหนังสือเยอะอยู่แล้วนะก็ถามว่าเอ้ยมีเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ ก็โดนท้าทายเนาะว่าแบบไหนลองทำดูดิ แคลรี่ก็ค่อยๆเริ่มทำทีละข้อนะคะก็เริ่มจากข้อง่ายๆไปนะคะไปซื้อสัตว์เลี้ยงมากันถ้าคงไม่ได้ spoil เนาะในในปก ปกโปสเตอร์หนังก็เป็นรูปปลาทองนะคะมีน้องปลาทองมาแหมเลือกเลือกสัตว์เลี้ยงได้แบบ <laughs> ได้ปลาปลาทองมาก็แต่ปลาทองก็ก็ก็สร้างการเติบโตให้กับตัวละครเยอะนะน่าสนใจก็ไปกินน้ำอัดลมรสนึงอ่ะตอนสมัยเด็กๆกินโตมาไม่กินแล้วอ่ะไปทำไปทำสิ่งง่ายๆก่อนอ่าพอมาถึงข้อที่เริ่มยากออกเดทอืมออกเดทยังไงดีล่ะก็ไม่มีใครมาจีบนี่หมอบอกว่าเอ้ยมันไม่เห็นจะจำเป็นนี่อ่ะจะให้ไปใช้แอปหาคู่เหรออะไรเงี้ยสุดท้ายเธอก็ไม่ได้ใช้แอปหาคู่ก็เออเราเพิ่งรู้ว่าทุกวันนี้ที่อเมริกายังมีเหมือนเป็นหน้าหนังสือพิมพ์อะค่ะหน้าจับคู่อะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่ไทยจะมีอะไรอะเหมือนลุงหนวดหาคู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> บอกอายุมากๆเลยอ่าที่อเมริกาก็มีนะคะเป็นคอลัมน์สั้นๆลงหนังสือพิมพ์เธอก็ไปหาจากหนังสือพิมพ์เนาะ ก็ไปสะดุดตาอันหนึ่งคือไม่ได้รู้สึกพิศวาสอะไรหรอกก็มีคนนึงเขียนว่าเนี่ยเขาอะเป็นผู้ชายที่หนึ่งสองสามสี่มีคู่หมั้นแล้วแต่สับสนบางประการก็เลยแบบมาหาคู่ออกเดทเธอคิดว่าเออเราจะยิงปืนทีเดียวได้นกสองตัวไปเลยดีกว่าได้ขีดฆ่าข้อออกเดทด้วยใน list อ่าแล้วเราก็จะไปเปิดโปงผู้ชายคนนั้นด้วย <laughs> ก็เลย หมอดูว่ามาส่งแอดมินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีคนมาทักทายแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทักทายก่อนสวัสดีค่ะ อ่าข้อออกเดทเนาะเดี๋ยวไปกันต่ออ่าก็เลยเลือกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะไปออกเดทกับผู้ชายคนนี้แหละ โดยที่คือไม่ได้ตั้งใจจะสานสัมพันธ์อะไรนะแค่อยากจะทำตาม list ให้ครบแล้วก็จะไปเปิดโปงด้วยแล้วก็แบบมีความกังวลว่าจะไปเจออะไรโง่ๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ไปออกเดท ในระหว่างนั้นก่อนที่จะไปเนี่ยก็มีมีคนวนเวียนแหละมีหนุ่มแปลกๆที่เป็นนักดนตรีมาอยู่ข้างห้องมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมากพอไปแล้วเนี่ยหนุ่มคนนั้นชื่อแมทเนาะก็ เออมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดว่าทำไมมันคุยกันรู้เรื่องมากกว่าที่คาดการไว้มันก็จะเป็น challenge ต่อไปของแคลรี่ว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้ต่อไปดีอะไรอย่างเงี้ย ในบรรดาทั้งหมดนะคะข้อหาเพื่อนก็เป็นเพื่อนในที่ทำงานอะไรไปเนาะ เอ่อน่าแปลกใจที่ข้อที่ยากที่สุดอะกลับเป็นเรื่องหนังสือเพราะว่าจริงๆแล้วอะหนังสือเล่มที่โปรดที่สุดของเธอนั้น มีคนยืมไปอืมมันมันต้องไปเอาคืนมาก่อนอะไรเงี้ยก็เป็นอีกอีก part หนึ่งของการเดินทางของตัวละครนะ สิ่งที่เราชอบมากๆนะคะจากหนังเรื่อง Carrie Pilby เนี่ยประการแรกเลยเนี่ยเราว่าโครงเรื่องมัน ค่อนข้างแข็งแรงอาจจะเป็นเพราะเป็น หนังสือนิยายที่ถูกเอามาทำเป็นหนังน่ะถูกสร้างจากนิยายมันก็เลยมีโครงที่แข็งแรงของมันเองอยู่แล้วแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่ถูกคิดถูกตกผลึกมาแล้วเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าคือเรายังไม่ได้อ่านหนังสือนะคะก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาทุกอย่างมาครบไหมถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านก็มาบอกแอดมินได้เนาะว่าว่าเออ มันถูกเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวเอาปกหนังสือให้ดูก่อนนิดนึงดีกว่าอ่าอันนี้คือ Carrie Pilby นะคะเป็นเล่มมีแปลด้วยนะคะตอนนี้ยังมีขายอยู่เลยค่ะ เห็นอยู่ใน Readery เนาะราคาสามร้อยสิบห้าบาท ของสำนักพิมพ์ Legend Book นะคะเดี๋ยวว่าจะไปตามหามาอ่านเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างชอบตัวหนังมาก ตัวโครงเรื่องค่อนข้างแข็งแรงค่ะดำเนินไปได้ดีนะคะและดำเนินเรื่องสนุกสนุกมากคือ สิ่งที่ Pilby Carrie Pilby ต้องไปทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่เขาสามารถทำให้มันเดินไปข้างหน้าอย่างสนุกได้ ส่วนหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีสอง สอง part เนาะก็คือ part ปัจจุบันที่แครีกำลังทำตาม list ต่างๆนานาเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยกับ part flashback flashback เนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์อันเก่าอันนึงของของ แครีที่มันก็เชื่อมโยงกับหนังสือนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อสนุกเอาเป็นว่าดูสนุกคือเราที่เราแปลกใจตัวเองประการหนึ่งก็คือจริงๆแล้วบุคลิกนางเอกแบบแบบ Carrie Pilby เนี่ยคือไม่ใช่คนที่เราจะจะรักอ่ะแบบ ไม่ใช่คนน่ารักเป็นคนตัดสินคนอื่นด้วยซ้ำแล้วก็เป็นเด็กแปลกๆอย่างเงี้ยมันจะผิดจากจากปกติของของนางเอกหนัง rom-com ที่เราจะรัก แต่เราไม่ได้เกลียดแล้วเราก็เอาใจช่วยมากคือถึงไม่รักก็เอาใจช่วยเอาใจช่วยให้เติบโตเอาใจช่วยให้ทำแต่ละข้อให้ผ่านไปเอาใจช่วยให้เธอทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อตัวเองให้เธอได้เรียนรู้ความสุขอะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างนำ part นี้ได้ดีนะคะดูแล้วเอาใจช่วยไปตลอด อ่าเราก็เห็นการเติบโตของตัวละครเนาะมันเป็นโจทย์ของ Coming of Age ประมาณหนึ่งว่าเราจะสัมผัสได้ถึงการเติบโตของตัวละครไหม อ่า part comedy ทำได้ดีค่ะจริงๆตลกตัวเพื่อนเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ของแครีอะค่ะก็ก็ต้องทำตามโจทย์ make friend ด้วยก็ไปหาเพื่อนมาเพื่อนจากที่ทำงานบ้างอะไรบ้างเงี้ยตลกมากเราชอบอ่า part โรแมนติกอ่ะ part โรแมนติกเนี่ยจริงๆมันเขาให้เวลาเยอะให้เวลาในที่นี้หมายความว่าให้จังหวะการค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแครีกับ กับตัวผู้ชายในเรื่องก็ไม่บอกแล้วกันเนาะไม่ spoil ว่าเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ เอ่อทำให้เชื่อได้ว่าโอเคความสัมพันธ์มันค่อยๆเดินทางมาแล้วจริงๆแล้วก็เอ่อน่ารักนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมีโซนอบอุ่นเอ่อ ชวนให้นึกพิจารณาว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องการอะไรจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยต้องการอะไรบ้างต้องการอะไรบ้างในความสัมพันธ์อืมเราต้องการคนที่ เฉลียวฉลาดเท่าทันเราทุกประการจริงๆไหมหรือหรือเราต้องการอะไรแล้วก็ น้ำหนักเรื่องของครอบครัว คือแครีเองก็มีปมกับพ่อค่อนข้างเยอะ วิถีและวิธีการในการค่อยๆเดินทางไปคลี่คลายอ่ะก็ทำได้ดีค่ะ อ่าปกหนังสือไม่ใช่ปกหนังสือคำโปรยนะคะของตัว เล่มนิยายเขาเขียนบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ว่าด้วยสาวน้อยอัจฉริยะผู้สอบตกความสัมพันธ์และกำลังเรียนรู้การใช้ชีวิตเออเราคิดว่ามันเป็นคำอธิบายที่ตรงเป๊ะกับเรื่อง กับหนังในหนังเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าสรุปว่าเรื่องนี้นะคะ Carrie Pilby เราเป็นหนังที่ดีค่ะถ้าเราอยากจะให้คะแนนสักจริงๆลงให้แปดเลยนะ ประมาณแปดเลยคือไม่หวือหวามากแต่เป็น coming of age ที่ทำงานเรื่องการเติบโตได้ดี part comedy ตลก part โรแมนติก สร้างให้เชื่อได้เนาะ convincing แล้วก็การดำเนินเรื่องดีค่ะโอเคก็ไปหาดูนะตอนนี้สตรีมมิ่งอยู่ใน Netflix นะคะ search ชื่อ Carrie Pilby ได้เลย โอเคจบแล้ววันนี้วันนี้เราเอ่อรีวิวอย่างรวดเร็วไปไม่ถึงสิบห้านาทีไม่มีใครคุยด้วยด้วยมีใครคุยด้วยกับเราไหมคะ สวัสดีค่ะสบายดีกันไหมคะ ก่อนที่จะบ๊ายบายไปสำหรับ Sweet Popcorn ในครั้งนี้นะคะก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเนาะตอนนี้เราเรา อยู่ในสถานการณ์การปกป้องตัวเองจากโควิดมาพักใหญ่นะคะลงหนังลงหนังไม่ได้ไปดูกันเลยช่วงนี้เหี่ยวแห้งประมาณนึงแต่ว่า ก็ไหนๆทำกันมาขนาดนี้แล้วก็แข็งแรงกันต่อเนาะ เพื่อเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงต่อไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร มีหนังเรื่องไหนที่อยากจะให้เรารีวิวลง Sweet Popcorn ก็แนะนำมาได้นะคะถ้าเกิดเคยดูแล้วถ้าเกิดว่าเคยดูแล้วเนี่ยก็จะเอามารีวิวแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยดูเนี่ยก็จะไปตามดูขอเป็นหนัง rom-com เป็นหลักก่อนนะคะมีคนแนะนำหนังอินเดียหนังผีหนังอะไรมาเราไม่ไหวกับหนังผีจริงๆ อ่าแล้วก็มีอะไรอีกนะอ๋อเดี๋ยวสัปดาห์นี้ค่ะวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเนาะเดี๋ยวเราดูเวลาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววันพุธที่ยี่สิบเจ็ดค่ะจะมีไลฟ์จะมีไลฟ์เอ่อ Dark Chocolate Session นะคะ Dark Choc ก็จะว่าด้วยความรักความสัมพันธ์ความหลากหลายทางเพศหลายๆคนอาจจะเคยดูไลฟ์ Dark Choc แล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ Dark Chocolate Session เราจะมาเจอกันในหัวข้อบอกเลิกบอกบอกเลิกกันอย่างไรให้ไม่ทำลายกันเป็น ไม่รู้ไม่รู้มีใคร เอ่อเคยผ่านประสบการณ์การการบอกเลิกกันแล้วมันเลวร้ายเจ็บปวดหรือย่ำแย่อะไรอย่างเงี้ยบ้างก็ เดี๋ยวลองมาฟังกันดูแอดมินก็จะมาคุยกับพี่เมย์อนุพรเครือแตงนะคะเป็นนักจิตวิทยาประจำ Dark Chocolate Session ของเราเหมือนเดิมนะคะเจอกันวันพุธนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วก็ อีกอันนึงก็คือ คลาสเนาะมี Dark Chocolate Session Class เราจะ ชวนมาเรียนรู้เรื่อง non-violence communication นะคะกันก็คือการสื่อสารอย่างสันตินั่นแหละมามันมาจากการที่ หลายๆคนเนี่ยบอกเราว่าแบบ เวลาที่ทะเลาะกับใครทะเลาะกับเพื่อนฝูงแฟนพ่อแม่เนี่ยทุกคนก็จะพูดว่าให้พูดกันดีๆให้พูดกันดีๆคือเราพูดดีๆเนี่ยมันคืออะไรแล้วยังไงถึงเรียกว่าดีและถ้าเกิดว่าเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าวิธีการพูดให้มันดีให้มันแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ได้เนี่ยจะทำยังไงเนี่ยมันจะมีเครื่องมือมาช่วยไหมก็ เวิร์กช็อปนี้จะจัดขึ้นในวันที่สามสิบเหมือนเป็นเป็นเวิร์กช็อปแนะนำเบื้องต้นนะคะของเครื่องมือชื่อ เอ็น วี ซี หรือ Non-Violence Communication ก็ดูรายละเอียดการเข้าร่วมเวิร์กช็อปได้ใน อีเวนต์นะแอดมินลงอีเวนต์ไว้ที่เพจสมาคมนิยมหนังหวานนะคะแล้วก็โอเคสำหรับไลฟ์ Dark Chocolate Session นะคะและไลฟ์ Sweet Popcorn ด้วยเราจะ ไลฟ์ลงสองที่พร้อมกันเลยก็คือที่เพจสมาคมนิยมหนังหวานแล้วก็ที่ ที่ YouTube ชื่อเดียวกันชื่อสมาคมนิยมหนังหวานเหมือนกันลองไป search ดูใน YouTube ได้แล้วก็ฝากติดตามด้วยโอเคทุกคนเข้ามาฟังแต่ไม่มีใครชวนเราคุยเหมือนเดิมนะงั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคราวหน้าค่ะเจอกันอีกทีวันพุธสำหรับ Dark Chocolate Session ค่ะขอบคุณมากที่มาอยู่รีวิวหนังด้วยกันวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบาย